ทุกท่านนะครับที่มีบัตรเข้าชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนเรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกจะเปิดให้เข้าโรงภาพยนตร์ได้ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่านะครับในโรงภาพยนตร์ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายภาพและวิดีโอ ในวันนี้นะครับหมดหน้าที่ผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ
แป๊บนึงค่ะ
ครับผมนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับหากใครที่เก็บบัตรจอดรถได้นะครับบัตรจอดรถได้นะครับขออนุญาตไปคืน
ตอนนี้นะห้าสี่สามสองพี่พศค่ะรอบกาล่าแล้วค่ะเรียกว่าพาเป็นแฟนบุกบ้านโคกะโหลกแล้วค่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มากันเยอะมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่มากันเยอะมากนะครับเพราะว่าเออต้องมาเก็บข่าวยูโรหรือเปล่า
เออ
นะฮะแต่ยังไงก็ฝากหมู่บ้านโคกะโหลกด้วยนะครับฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์แล้วก็เอสเอฟนะครับ
ค่ะหมู่บ้านโคกะโหลกครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงคะเรียกว่าหยิบตำนาน
มันก็คือ
จากพี่ป๋องมาเลยเล่ามาเลย
มันก็คือเอาตำนานของของพี่ป๋องมานะครับที่รายการเดอะช็อคของพี่ป๋องนะก็เอามาทำเป็นหนัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่รับประกันได้ว่าในหนังเนี่ยมีมากกว่าที่ได้ยินในรายการทีวีแล้วก็สนุกแน่นอนนะครับใครอยากดูหนังผีตกใจแน่นอนใครอยากดูหนังตลกหัวเราะแน่นอนตั้งแต่ต้นจนจบ ใครอยากดูหนัง หนังเซ็กซี่ก็มีพี่ป๋องกับพี่
เอ้ยลิลลี่เหรอลิลลี่เหรอ
แต่แนะนำอย่าดูตอนสองคนนี้ติดตาม แต่สนุกแน่นอนพี่แจ๊สที่ไหน
หลายๆค่ะพี่แจ๊คคะเรายังเราเรียกว่าเป็นเจ้าประจำของพี่พศค่ะสำหรับเรื่องนี้หลายๆคนเดาเรื่องไม่ได้เราลองแบบนิดนึงค่ะ
ครับ อันนี้อันนี้ก็อยากจะพูดเหมือนกันว่า
ว่า
เรื่องเนี้ย จากที่ผมเล่นกับพี่พจน์มานะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องเป็นเรื่องแรกเลยแล้วกันใช้คำว่าเรื่องแรก เขาจะพูดอย่างนี้แต่แต่ปกติอะเรื่องอื่นอะเขาจะแบบเขาจะมี
ชอบพูด
ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นมาแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเดียวที่ ไม่ไม่มีตัดอะไรออกมาเลยตัดแค่แบบอันสองอันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
แล้วของพี่แจ๊ค
ก็ ก็อย่างที่พี่แจ๊สพูดก็จริงนะครับเพราะว่า พี่แจ๊สไม่รู้ผมคนทำเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องมันจะเป็นยังไง
ไม่ได้
หมดเลยที่กูพูดมา
โอ้ยอย่าง
เออ
โอ้ยอย่างดีเลยอะเนาะ
แต่บอกให้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับต้องพี่หนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ไม่สบายก็ขอให้หายเร็วๆแล้วก็พี่หนุ่มเล่นสุดตัวคู่กับทนายแก้ว
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะหลายคนก็ลุ้นว่าพี่พี่หนุ่มจะบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไงในเรื่อง
นะฮะ อ๋อต้องไปดูเลยพี่หนุ่มเล่นเล่นเยอะ ผมจะให้เวลามา
อืมฮึ
หกชั่วโมงเล่นทั้งเรื่อง
บางอย่าง
อันนี้
บางอย่างก็ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ไม่
เดี๋ยวเขาบอกมาน้อยเล่นมาก เออพี่
เพราะอย่างหนังพี่พจน์มันจะมีสถานการณ์ในเรื่องนี้มันมีอะไรไหมที่แบบว่าเข้ามา
โอ้มีกว่าหนังทุกเรื่องที่พี่ทำมาไปดูได้เลยมันไม่เหมือนหนังที่พี่ทำมาแล้วก็คือคาดไม่คาดไม่ถึงแล้วก็เดาไม่ออกเดาไม่ถูกนะครับเพราะยูโรเล่นยูโรก็ยังเดาไม่ถูก เพราะว่าแจ๊สกับยูโรก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันวันนี้นะครับ
ก็ถึงขนาดว่ายูโรมาคิวแรกมาคิวแรกถ่ายฉากแรกจบต้องพูดกับผมหนึ่งประโยคเลยว่า พี่ เขาเป็นแบบนี้เหรอ ผมคิดแค่นั้นแหละแต่ผมก็แล้วผมก็เลยบอกน้องว่าไปน้องสู้ต่อไปตามเข้าไป
พี่พี่พศขอย้อนถามเรื่องพี่หนุ่มครั้งนี้จะเป็นตำนานอีกไหมคะเพราะว่ามาเล่นกับพี่พศที่ไรก็มีตำนานของพี่หนุ่มตลอดเลย
แต่พี่หนุ่มพี่หนุ่มตำไม่นานนะตำแป๊บเดียว ไม่ไม่คือพี่หนุ่มมาต้องไปดูฮะพี่หนุ่มเล่นเต็มที่เลยนะครับแบบมาดพิธีกร หายไปเลยเป็นพี่หนุ่มเลยเมื่อก่อนพี่หนุ่มเล่นหนังไหนก็เป็นแบบนั้น นะครับพี่หนุ่มก็จะเข้าฉากพี่แก้วเยอะหน่อยเพราะตอนแรกพี่แก้วก็ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่พอหลังๆนี่ท่องบทมาพี่หนุ่มถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วยังมีสอนพี่หนุ่มว่าหนุ่มต้องอย่างนี้นะหนุ่มต้องอย่างนี้
ยังไงฮะพี่
ไม่หรอกครับคือบางครั้งนี่พี่หนุ่มเขาก็ลืมบ้างครับแต่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของแก้วครับแล้วก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะ
แต่ติด แต่แต่ติดใจไหมฮะ เล่นกับพี่พศ
ๆคือต้องเข้าใจว่ามันมันไม่มีบทครับดังนั้นการพูดซ้ำๆกันเนี่ยนึกดูครับว่าเราตกใจได้ยังไงบ่อยๆเหมือนเหมือนกัน นี่คือจุดที่มันเป็นพีคจริงๆครับมันเป็นความ แล้วมันจะเหมือนยังไงอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่มีผีอะ มันอนุมานว่ามันเป็นผีอะ แล้วบางอย่างเราก็สงสัยว่าไอ้ไอน้ำมันเป็นยังไงทำไมต้องมีไอน้ำ
ไอ้น้ำ
ก็ก็ก็มีบ้างครับ
จริงไปเลย
คือผมก็ทำให้พี่ป๋องไพศาลหมอปลา ถ่ายทีวันหนึ่งเลยครับ ทีวันหนึ่งเลยครับ
อ่าฮะขอร้อนย้อนพี่ที่ยูโรนิดนึง ยังไงบ้างครับคุณกับพี่พศเลยเรื่องนี้
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะพี่ คุยกับพี่แจ๊คครั้งแรกเลยผมก็รู้สึกเออมันใหม่ดีแต่มันสนุกนะผมผมรู้สึกว่าพอมาเราเริ่มถ่ายมาช่วงหลังๆแล้วเนี่ยเราเราเริ่มรู้แล้วว่ามันปฏิปต่อกันยังไงแล้วเข้าใจได้แล้วก็อยากให้ดูอะสนุกมากๆในส่วนในส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าผมเป็นหนังเรื่องแรกของผมเหมือนกันแล้วก็มาเจอพี่ด้วยก็อยากให้แบบ อยากให้ทุกคนมาดูอ่ะเพราะว่ามันสนุกจริงไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสนุกเพราะว่าตอนถ่ายทำไม่คิดว่ามันจะไปต่อกันยังไงงงเหมือนกันถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ตอนนั้นเราจินตนาการยังไงฮะตอนถ่ายของพี่พศ
แต่แต่พอรวมแล้วคือเขารู้อยู่คนเดียว คือเขารู้อยู่คนเดียวแต่เราไม่รู้ไง
ไม่ไม่เดี๋ยวถ้ายูโรได้เห็นหนังยูโรจะบอกโอ้พี่พศ
เออเห็นมาล่าเห็นมาล่า
พอถ่ายเสร็จพอถ่ายเสร็จแล้วผมก็รู้เลยว่าอ๋อไอ้ตรงนี้มันมาต่อตรงนี้นะตรงนี้มาต่อตรงนี้นะแล้วมัน เราไม่ได้ดูมันก็เยี่ยมแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวได้ดู
ครับผม
แต่พี่ป๋อง
พี่ป๋องคะอ้าวพี่ป๋องพระเอก
ผมไม่ใช่พระเอกครับไม่ใช่ครับ ยูโรพี่แจ๊คครับ
พระเอกบ้าอะไรมาห้าคิว
อ่ะพี่ป๋องฮะโยมโยมพี่ป๋องแล้วยังไงคะเรื่องนี้เอง
ผมว่าเพิ่งร่วมร่วมงานพี่
ล็อบบี้เปลี่ยนเมียใช่ไหม
ไม่จริงด้วย
เอ้า
ยังไง
พี่ป๋องเลยเข้า
อย่าไปเชื่อพี่วอสอย่าไปเชื่อพี่วอส
ป๋องเข้ามาครับ
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
โอ้โทษโทษโทษ
อ่ะ
เป็นเชิญพี่ป๋อง
พี่ป๋องบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นลิลลี่เหยียนไม่เล่น
อ่าอย่าง
อย่าไปเชื่อพี่วอสไม่จริง
ไหนคะเอาคู่ขวัญมายืน
ตอนแรกที่มากองวันแรกเนี่ยเขาบอกว่านุ่นเล่นเป็นแฟนพี่ป๋อง
แล้ว
อยู่ไปอยู่มาหนูแปลสภาพเป็นผี
ใช่
เอา
พี่ไม่รู้เรื่องเขาเป็นคนจัดการ
ไม่อย่าอยู่อย่าอยู่วงการเลยไปถ่ายโอลิแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ลิลลี่อย่างยังไงครับคุณ
ไม่แล้วประเด็นฉากฉากเรื่องซีนอ่ะเทคบ่อยมาก
เอ้า
มี love scene อยู่คนเดียว
โอ้ย
ไปอีกแล้วนะคะ
แก้ข่าวหน่อยค่ะ
น้องตัวหอม
เราไม่ได้หลายเทคใช่แล้วพูดเรื่องร่องนมด้วยแต่
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหสาบานนะถ้าผมพูดขอให้ผมไม่มีงานในวงการ
ไม่มีผมไม่มี
เอาความจริงมาคุยกันสินะป๋อง
แต่ว่า
ไม่ไม่มีครับไม่มีอาหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นแจ๊คชอบผมชอบอ่านเราไม่ใช่อะไรครับก็การแสดง
แต่พี่ป๋องก็คือเป็นแต่พี่ป๋องก็เป็นตัวต้นเรื่องเหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
เราก็เป็นตัวต้นเรื่องแบบที่พี่พศหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์ด้วยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็สนุกดีครับผมรู้สึกว่าหนังนี่เหมือนเหมือนรถไฟเหาะคือมันได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความหวาดเสียวผมว่าผมว่าให้นึกถึงภาพสวนสนุกรถไฟเหาะมันคืออารมณ์นั้นเลยครับ
ไม่มีไม่มีพักกันหนังเรื่องนี้ไม่มีนั่งคุยไม่ไม่หลับแน่นอนมันโอ้โหมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าขอเล่นกับลิลลี่เราก็จะให้คิว
นั่นเอาเอายังไงอย่างนั้น
เห็นไหม
ชอบสร้างเรื่อง
มีความลับอยู่ที่นี่
มาแล้ววันแรกหนูไปแล้วหนูรอนานมาก
แสดงว่านุ่นไม่รู้
เอายังไง
เขาเข้าคิวกับพี่
อ่าฮะแล้วไง
เขาเดินมาปรึกษาว่าเฮ้ยไพศาลพี่ถามหน่อยถ้าพี่เปลี่ยนเมียแต่นุ่นเขาจะฟ้องพี่ เขาบอกว่าทำไมพี่เฮ้ยเป็นลิลลี่เดินมาใช่ไหม
แจ๊คแจ๊คเขียนด้วย
หนักกว่าเดิม
ไม่อันนี้ก็จะถามเรื่องที่บอกว่าไอ้กูกับพจน์พอแล้วคืออะไร
หนูไม่สวยเหรอ
สวยก็สวยเอาที่เรื่อง
หนู
ว่าหลบตัวพอแล้ว
นี่ไงขาวไหมเนี่ย
ขาวครับ
อยากจะบอกตอน
ก็สวย
อยากจะบอกตอนที่ไปคือแบบไปจริงๆ
โอ้ย
บอกนะ
เรื่องนี้คุ้มเลยนะคะเนี่ย
อ่ะพี่แฉพี่แฉมา
ไลฟ์อยู่นะ
นี่ไงพี่
พี่แฉ
พี่แฉเล่นเป็นอะไร
เป็นการงาน
เล่นเป็นอะไรพี่แฉ
เป็นการเซียนชื่อหุ่นเซียน
เป็นอะไร
เซียนเซียน
ไม่วันวันที่พี่พศแกโพสต์ชื่อเสียงอ่ะผมอ่านนี้เลย จริงๆเผื่อเขาหยุดแล้วนะเผื่อเขาหยุดยิงแล้วนะว่าจะยิงต่อไว้พี่ก็ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เสียอะไรเงี้ยแต่ว่า ที่ทุกคนบอกจริงครับเอาเป็นสาระ จริงๆว่าผมมามาเนี่ยผมที่ผมรับมาเล่นกับพจน์เนี่ยครั้งแรก ผมเคยดูสติแตกสุดขั้วโลกครั้งแรก
โอ้โห
ของพี่พจน์
พี่ป๋องยังไม่เกิด
สมัยนั้น แล้วก็ปราโมทแสงสอนมอสเต๋าอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากแกหมดเลยอ่ะ
อืม
เจอแกสมัยผมเล่นกิจสีนะตั้งแต่แกทำไวหวานอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเออเธอกับฉัน
อืม
ทำหนังสืออ่ะแล้ววันนี้ผมเห็นแกเดินทางแกเป็นคนเดียวนะผู้กำกับคนเดียวแม้กระทั่งผมไอ้คุยก็ยังพูดถึงเลยว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวที่ยืนยงคงกระพันทำหนังเยอะที่สุด เราไม่อายอินเดียเลยอ่ะเพราะว่ามีพจน์อานนท์อยู่อ่ะแล้วแกก็สามารถทำหนังแล้วก็ยอดรายได้ถ้าพี่ๆพอรู้อ่ะผมว่าแกผ่าน
ไม่ฝาก ฝากพจน์เถอะ
จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่พจน์มีเลยนะ ความตั้งใจแกมีความตั้งใจแล้วแกก็เอา ตัวประหลาดหลายๆตัวมาได้ไงการล็อบบี้มาคือคนทุกคนอ่ะมาด้วยใจแล้วก็มานั่งรอแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าหนังมันจะไปยังไงผมก็เฝ้าดูแกจนแบบหนังมันจบอ่ะแล้วแกก็พยายามส่งตัวอย่างให้ดูแกทำหลายๆครั้งทุกเช้านะแกจะส่งมาให้ผมดูทุกเช้า แล้วผมก็เห็นความตั้งใจผมรู้สึกว่าโหผู้กำกับคนนี้เขาไม่น่าเขาถึงแบบทำหนังมาได้ขนาดนี้ แล้วจนที่หนังเสร็จวันนี้ผมเห็น ซี จี อะไรต่างๆผมคุยกับ ซี จี มันทำทันเหรอวะทำทันเหรอวะปรากฏว่าหนังมันเสร็จออกมาเนี่ยสำหรับผมนะถ่ายหนังมาหลายเรื่องผมว่าอันเนี้ย มหัศจรรย์มาก ผมว่าหนังสนุกโคกะโหลกเนี่ยผมการันตีเลยว่าสนุก
ผมอยากบอกคนคนไทยทุกมากๆท่านวันนี้เป็นพ่อแม่ มันจะมีมันจะมีมันจะมีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะสวัสดีวันจันทร์
อืม
ควรมีสติ๊กเกอร์อีกหนึ่งอันนะในวงการบันเทิงของพจน์อานนท์
ที่ส่งมาให้เรา
สวัสดีคนอื่นมีสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารต้องพจน์อานนท์ต้องมีสติ๊กเกอร์นี้สวัสดีวันนี้ถ่ายอะไร เนี่ยพี่นะ
ทำได้เลย
วงการมันไปเยอะนะเชื่อผม
อ่าฮะอ่ะสุดท้าย
อ่ะ คือสรุปนิดนึงเพราะว่าถ้าเชื่อพวกเนี้ย อย่าไปเชื่อไปดูในหนังเองว่าหนังที่มันออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่พวกเขาลงประนามพี่กัน
อ่า ค่ะ
ไม่เชื่อไหน
ไหม
เออ
คนด่าเขาไม่เคยเขียนเลย
<laughs> เอาพี่โพสต์ฝากหนังนิดนึงครับว่าพรุ่งนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้วพรุ่งนี้
นะยังไงก็ฝากด้วย นะฮะก็เป็นเป็นหนังที่ที่สนุกแน่นอนนะใครที่ที่ เปิดหนังที่ออกมาทีไรบอกไม่สนุกไม่สนุกไปดูเรื่องนี้นะครับสนุกแน่นอนถ้าไม่อคติซะก่อนนะก็ยังไงก็ฝากด้วยเพราะทุกคนนักแสดงในที่นี้ร่วมเล่นกันแบบว่าสุดตัวนะครับโดยเฉพาะ บุ๊กโอเคอะไรอย่างเงี้ยบ้านนะ
เออ โอเคไหมคะโอเคนะทุกคนขอบคุณมากฮะเดี๋ยวขอ insert นิดนึงนะฮะเดี๋ยวลืมมองกล้องนิดนึงนะฮะ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปเอาไปเอาไป
เออต่อไปเดี๋ยว
แจ๊สก่อน
ได้ insert หรอ อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคน